โอเคครับก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานเช่นเคยนะส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์35นะครับนะในคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปอื่นใดนะครับนอกจากกาชาเกลือนะครับเราได้ของคืนมาแล้วนะครับเป็น15ใบทองใช่ไหม15ใบทองก็คูณ7เข้าไปนะครับนะก็ตกประมาณ เกือบ100นะครับประมาณ99อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ เราจะมาทำการเปิดหาไอ้อ้วนนะครับ นะเปิดหา พรหมยุทธ์ปักเป้าเนาะเพราะว่าผมจะทำตัวของปักเป้า เป็นตัวของ6ดาวถ้าฟุกนะครับถามว่ามันดีตรงไหนตัวของ6ดาวนะครับ มันจะทำให้เราได้ buff ของวงแหวนเพิ่มขึ้น 5% แล้วก็เพิ่ม damage เมฆพิษนะครับ 20% แล้วก็เราก็จะทำ เพิ่มอัตราการเพิ่ม damage ของ การถูกพิษสูงขึ้น 12% นะครับนะ เมฆพิษนี่คือ ulti หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน โอเคใช่ครับเมฆพิษคือ ulti จริงๆด้วยเนาะก็คือ ทำให้ตัวของ ulti แรงขึ้น 20% เนาะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีแล้วนะแต่ถ้าเราทำ12ดาวได้เนาะเราก็จะเพิ่มวงแหวน buff เป็น 10% ใช่ไหมแล้วก็เมื่อศัตรูที่ได้รับ damage พิษถูก พิษตายใช่ไหมจะฟื้นฟูเลือด 10% อีกต่างหากก็คือกลายเป็นว่า เอาเป็นตัวที่ใช้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับนะผมไม่ต้องการแบบโอ้โห6ดาวม่วงอะไรอย่างนี้หรอกผมไม่มีปัญญามาถึงนี่เนาะแล้วแต่ดวงเนาะเพราะว่า ผมก็มีแค่15ใบนะครับนะ ที่ผมทำต้องบอกก่อนเนาะว่าที่ผมเปิดหามันด้วยเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเก่งนะครับไอ้ปักเป้าเนี่ยตัวค่อนข้างเก่งนะเป็นตัว meta ของจีนตั้งแต่ตอนนี้ยันจีนตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะเพราะฉะนั้นทำตัวปักเป้าไว้ไม่เสียหายนะครับ เนาะตัวที่ดีต่อไปก็จะเป็นแม่ของถังซานแล้วก็หอกสมุทรนะครับเนาะ ก็ตุ๊กุป๋อก็เล่นได้ครับตุ๊กุป๋อก็เป็น meta เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราตัวที่ไม่อยากได้สุดคือปีปิตงนะครับนะบอกเลยว่าปีปิตงไม่อยากได้เนาะ โอเคจัดปะ มันไม่บั๊กแล้วนะ <laughs> เกมอ่ะไม่บั๊ก พูดถึงกำลังจะพูดว่าเกมไม่บั๊กแต่ดวงเราจะบั๊กหรือเปล่านะครับได้เลยครับตูกูป๋อตัวหนึ่ง ปีตรงมาอีกตัวหนึ่ง นะ เอ้ยมาแค่2ตัวเพราะว่าชื่อผมเด้งขึ้นแล้วนะได้ปีปีตรงกับตูกูป๋อเนาะ โอเค เราอย่างน้อยเราได้ตูกูป๋อมานะครับไม่เสียแรงนะไม่เสียแรง โอเคออกเข้าใหม่ reset ดวงก่อน reset ดวง ผมจะเปิดครบ15ใบเลยนะครับนะ ก็ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคอันนี้ไม่ได้เนาะ ถือว่าได้เอามาทำตัวอื่นละครอื่นด้วยเผื่อฟุกได้ตัวละครอื่นนะ ตัวพวกระดับ R อะไรอย่างเงี้ย เอามาเพิ่มดาวโอเคตัวหลุดเลทมาตัวหนึ่งนะครับนะเป็นโพไซซีเนาะ โอเคปักเป้ามาด้วยโพไซซีมาด้วยโอเคดวงมานะครับนะดวงมาโอเคถังเฉินมาอีกโอ้โหถังเฉิน5ดาวแล้วนะของผมอ่ะ โอเคถือว่า3โลอันนี้มาอยู่นะ นึกว่าต้องกราบให้มาแล้วนะไอ้อ้วนเนี่ย วันนี้น่าจะได้6หรือเปล่า ถ้าได้6ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่า12ไม่รู้ว่าหวังเกินไปไหมโอเคชื่อผมเด้งขึ้นมาแล้วนะไม่รู้ได้ตัวอะไรปีปิตงเนาะโอเคไม่เป็นไร ได้ปีปิตงมาก็ คือส่วนตัวผมไม่ได้กะใช้เขาอยู่แล้วอ่ะผมกะใช้ตัวอื่นนะ โอเค ผมต้องการอ้วนนะต้องการอ้วนตัวเดียว ตุ๊กกูป๋อมาด้วยก็ได้นะครับ โอเคน่าจะว่าวนะครับอันนี้ แต่ได้ระดับ R ตัวนี้มาผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะระดับ R ตัวนั้นมา ครั้งที่6เนาะ โป๊ะเข้ามา เกลืออีกไหม หรือว่าได้เยอะแล้วจะไม่มาอีกเกลืออีกไหมเกลือเนาะไม่เป็นไรเกลือ โอเคครับเดี๋ยว reset ดวงก่อน reset ดวงก่อน reset ดวงก่อน reset ดวง reset ดวงก่อนนะ โอเค โอ้โห ถังซานระดับ R มารัวเกินโอเค เฮ้ยปักเป้ามา โอเค นึกว่ามันจะไม่มาแล้วอ๋อ โอเค ผมจะเปิดให้หมดเลยนะเปิด แค่นี้แหละได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับนะโอเคตัวระดับ R ตัวนี้ดีนะผมจะเอาเข้าทีมนะครับ โอเคครบไม่มาพระเจ้าช่วยกล้วยแขก โอเค เฮ้ยขอ6ดาวเหอะอ้วนมึงใจร้ายกูไป6ดาวเอามาทำ ไอตัวของเอฟเฟกหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ชื่อผมอีกชิบหายแล้วไม่ได้ตอนนี้ว่าวโอ้โห อ๋อ มีคนบอกอ๋อนี่ไงเพิ่มดาวทั้งหมดมีคนบอกว่าเพิ่มดาวทั้งหมดได้โอเค โอ้ย อ้วนแค่2ดาวเองอ่ะอ้วนมาแค่นี้เองเหรออ้วน มาเยอะกว่านี้หน่อยดี ปีบีตรงผมไม่ต้องการผมอยากได้อ้วนกับปู่พิษก็พอละ โอ้โหว้าวอีกแล้วดูทรงเรียบร้อยโอ้ my god เอ้ยดวงจะหมดแล้วเหรอ อ้วน อ้วนมาให้หน่อยโอ้แสดงว่าคนที่มันทำ6ดาวได้นี่คือแบบ ต้องเปิดเยอะมากนะ คือมันก็ไม่ได้ ออกง่ายขนาดนั้นนะผมดูแล้วนะเฮ้ยถามจริง โอ้โห เอาเรื่องอยู่ 10% นี่ทำไมออกยากจังคือออกช่วงแรกๆแม่งออกเว้ยหลังๆแม่งไม่ออกแล้ว
手中的蛇杖，地灵土性。
โอ้โหตัวระดับ N N อีก N อีกตัวโอ้โห N 4ตัวเย็ดเป็ดอีกตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โหระดับ N 4ตัว อย่างเกลือ โอเคปีปีตรงผมออกแล้ว เล่นจนปีปีตรงออก ถ้าไม่ได้ก็พอโอเคระดับ R ตัวนี้มาคุยกันได้อยู่ โอ้โหเกลือจัดเลย โอเค ปักเป้ามาอีกตัวหนึ่ง ขออีกหน่อยขออีกตัวโอเคไม่มาไม่เป็นไร ปีปีตรง เฮ้ยผมหยุดพอไปแค่นี้ดีกว่านะครับผมพอไปแค่นี้เลยผมเหลือไว้3โลดีกว่าผมจะเหลือไว้เปิดในช่วงที่มันใกล้จะหมดเวลาแล้วอีกประมาณ3วันเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อเอามาปีปีตรงอีกตัวหนึ่งด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้ปักเป้าเรายังไม่6ดาวเดี๋ยวผมจะทำให้6ดาวอยู่แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ตัวของ3ใบเนี่ยน่าจะทำให้ปักเป้า ไม่6ดาวแน่นอนปักเป้าตอนนี้แค่3ดาวนะครับ ก็คือไม่น่าจะรอดอะดูทรงแล้ว ไม่น่าจะรอดทำให้มันเป็นแบบว่า6ดาวได้นะโอ้ผมขอให้6ดาวก็พอแล้วเอาจริงๆ โอ้ตูกูป๋อไม่มาเลยแต่ว่าตัวอื่นมานะตัวอื่นก็มารัวๆนะครับค่อนข้างโอเคอยู่นะอย่างน้อยก็คือได้ตัวมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถือว่าโอเคไม่เป็นไร ตัวที่ผมต้องการจริงๆคือตัวระดับ R ตัวนี้นะ
悠悠海棠，
โอเคครับก็พอแล้วกัน
人。
อันนี้คือพักก่อนเดี๋ยวมันเจ๊งนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเจ๊งไปมากกว่านี้เดี๋ยวรออีกประมาณ3วันเดี๋ยวเรามาเปิดใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าต้องการให้ตัวมันเป็น6ดาวเนาะ ต้องการอีก3ตัวนะครับผมว่าดูทรง3ใบนี้ไม่น่าได้นะก็เลยไม่เปิดดูทรงแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ